เสื้อยืดแกแกใส่อะไรสีขาวอะ
XL
สีดำที่ว่า ตัวสีขาวข้างหน้านะ แล้วก็ เอาอยู่ตัวสองตัวตัวละสิบนะได้ใส่มันขาดอยู่ยี่สิบบาทกูไปซื้อออกเลยในตังค์อะยี่สิบบาทเอาห้าตัวนะ
เนี่ยลูก
เก็บไว้ที่ว่าแกใส่ไม่ได้ มันตัวใหญ่เลยแก
เออนั่งเอาเว้ย
เอาใหม่ๆใช่ไหม
อืม
ใส่ที่มัน
อะไรพูดถึงอะไรวะหน่อยหน่อยพูดถึงอะไรวะ
สีขาวไง
หน่อยพูดถึงอะไรวะหน่อย
ฟ้าเก็บไว้อยู่นี้นะ
ขึ้นสิบโล
ใครหนูอะ
เอามาดิ
สิบโลพอดี
อืม
ไม่ได้ออกมานะชุดไหนอะเสื้อยืดเอาไหมที่จะใส่ไปอ่ะ
ไปไหนสมจิตไปไหน
ให้กูใส่เสื้อของน้องของนัดก่อนดิเสื้อที่แบบ
สมจิต
เออเออ
จ้า
มาคุยกับพี่เขาหน่อยนะ
คนไหนเดี๋ยวเอาเอาเสื้อสีเอามาเอาเสื้อมาแล้วก็บอกคุยเรื่องอื่นก่อนนอนบอกคุยคุยกับพี่แล้วก็พี่ยังไม่ถูกตัวก็ฟังนะพี่ทุกคนเอา
สมจิตฟังนะการคุยกับพี่เขาเนี่ย
เอามาให้ฟังแล้วแต่ยี่สิบบาท
เราก็ต้องพูดเหมือนพี่เขา
พี่ฟังหันหน้าดูตรงฟังดูหน้าเล็กดิเออ
เราก็ต้องทำเสียงเหมือนพี่เขาด้วยนะ
น้องจ้าพี่
พี่จ๋าคุยกับสมจิตหน่อย
เดี๋ยวจ้า อุ๊ยพี่ชื่ออะไร
อยู่
นามสกุลบ้านอยู่ไหน
นนทร
เออรอน
ยโสธรตอบ
นางสาว
ไม่ไม่มึงต้องทำเสียงเหมือนเขา
สิริวัลถาวร
เจ๊ละเออเออเอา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 นะ
นางสาวสิริวัลถาวร
ร้อยผ่านไหมรอน
ไม่ใช่
ไอ้
นางสาวสิริวัลถาวร
อ่ะ มาหายมา
รู้จักยูสิริธร
ออกมา
ไม่ใช่ นางสาวสิริวัลถาวร
นางสาวสิริวัลถาวร
ไม่ไม่ไม่เสียงไม่เหมือนไม่เหมือนอีมาพาวอน
สิริวัลถาวร
มาอ่าอ่ะ
ไม่ต้องคุยไหมให้กูคุยก่อนกูจะไปเอาเงินยี่สิบกับดำไปให้
มึงทำเสียงแบบนั้นไม่ได้ มึงต้องทำเสียงเหมือนเขา
เขาเสียงที่ไหนเจ้าไม่ต้องฟังเลยมาสวน
อ่าเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องคุยกับกู
อ่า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 
จะไม่ตอบปะก็ที่พูดตอบกูเลยเอาตอบไปเอง
อ่า อ่า อ่าโอ้ย
คุยว่าให้พูด
มึงหาหา
เจ้า
มึงหาว่าหรือไง
ต้องต้อง ต้องตรวจแล้วว่าให้ตอบคำใดจะไม่ได้ห้าสิบหกที่ให้ได้
มึงหามึงไง มึงหามึงไงอ่ะอ่ะ
เอาอย่างนี้ อยากรู้ไหมว่าที่
มาอย่างมามาอย่างอย่างนี้ไง
ไอ้ก็จะ
อ่าอ่าอ่า
เออ เดี๋ยวจิตจิตจิตละจิตสองชื่อฟัง
อ่าครับมึงงอมึงอะไร
ตอบมึง ดีๆ
มึงมึงมึงไม่มาเลยอ่ะ
ฟังนะให้กูตอบมึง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 ฟังอย่างเดียวฟัง
อ่ามึงมึงเหงาเรื่องกูอ่ะอ่ะ อ่ะ
รถเก่าอะไรยังไงกูเจอศิลปันถาวรเจ็ดแปดสี่คำเอาโอ๊ตหกอยากอยู่นี่ใช่ไหมอืม
ไงอ่ะ
ตอบ
มึ
ตอบตัวสูงจิรวัฒน์ทวรนามสกุลไอ้ปาอายุห้าสิบเจ็ดปี
นั่นมึงพูดเป็นแขกแล้วนะเสียงมันแขกแล้ว
อยากใช่ไหม
มึงฟังเสียงพี่ก่อน
ฟังฟังจะพูด
อ่ะ
ตอบตอบแบบที่ค่อยตอบนะเราเราพวกคุณได้ยินหนูว่าตอนนี้เขาโดนสองคนอย่าเรื่องไงอ่ะยี่สิบอยู่ที่แบบอยู่จิรวัฒน์ทวรใช่ไหมมันก็ตอบแบบ แบบว่าไอ้ปาตอบตอบฟังแก
อ่ะ ว่าไง
นางสาวสิริถาวร
เอาไงมานอน
ไม่ใช่
อ่ะอ่ะได้ได้ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
นางสาวสิริถาวร
นะกูตอบแล้ว
อ๋อว่าไง
นะ
อยู่นี่อยู่นี่อืมย่าน
ว่าไหน
มาชลบุรี
เราส่ง
เอาไหมว่าไหม
ราชบุรี
ชลบุรี
อ่ะ
ราชบุรี
เมื่อรู้โอ้ย
ราชบุรี
มาหรอมี
ราชบุรี
ชลบุรี
ออนมูแน่
ชลบุรี
ชลบุรีแถวพัท
ไม่ได้แต่มันไม่ได้
เออเอาต่อต่อเดี๋ยวกูถามมึงก่อนนะมึงจะกลับบ้านทำไม
อะ
ญาติมารับ
เอามาเอาเอามาไว้หวาม
ตอนนี้จะมาตอบเขาอยากกลับทำไมไม่ได้ตอบเอง
อะอะ
แกยังจะกลับทำไม
มาเอ๊ะเอ็นอันนี้หมูหมาไว้อะไรใช่ป่ะเอ็นแบบนี้เหงาอะไรป่ะใช่ป่ะ
เจ๊กู
ไอ้เรื่องหมาอ่ะอ่ะเอางามอ่ะเอางามเอางามด้วย
เจ๊อืม
เอางามมา
แล้วสบายบอล
อ่าเอาไหมพี่ก็เริ่มงงมึงกับกูแล้ว อีกคนไหนคนชอบตาเหลือกไหมเฮ้ยเฮ้ยเอาคนตาเหลือกมาเล่นดีกว่า
เออเลยอยู่เลยอยู่เลย ไม่เขา
เออไปไปไปมึงดูมันเองปั่นให้เขาหายเลย คนนี้หายดีแล้ว
ไม่
คนนี้ไม่เหมือนวันแรกแล้ว ดีขึ้น เองไหม
ตอบตอบเอง
ไม่ยิ้มแล้วดีขึ้น
ไอ้คนตอบบ้าบ้า
อ่ะ อ่ะ
บ้าบ้าป้าแล้ว
อ่ะอ่ะเออเออเอาละคนนี้ดีขึ้น
ทุกคนอยู่ไหน
คนนี้คนนี้ไม่สนุกแล้ว ไปเดี๋ยวไปนั่งรอนู่นไป
ไม่ไม่ไม่ให้นั่งคู่กันยังไม่เสร็จเดี๋ยว
มานี่มานี่ เออ เออเออเออ
เออ
เฮ้ยปล่อยเขาไปก่อน
เดี๋ยวก่อนไปก่อน
มึงก็ปล่อยเขาไปก่อนเจี๊ยบ
ตบมึง
มาเออเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวคนนี้
โอ้บอดี ไอ้นี่ที่มาถึงเนี่ยเตรียมเนี่ย
มึงมึงมึงทำตาเหลือก
โอ้ตะตุตะตุโอ
อ่าตาเหลือกโอเคเอาไป
คือเบิ่งทางนี้
เอามึงมึงมึงอ่ะนะ
มึงเห็นเอง
เออทำอะไรไม่รู้โอเค
เอาทำกูได้ไม่โลกเลย
ป้าป้าป้า
เออ
อ่ะ
ตายนี่มึงบอกมึงบอก
ไอ้ตรงนี้
เออมาดิ
เอาละ
ตาเลือกตาเลือก
อ่าอ่ามอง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 
ชื่อชื่อสมจิตไพเราะอืม
โอเค
โอเค
ปัดปื้ออยู่ไหนปุ๊บ
มึงทำต้องเหมือนโอเคโอเค
โอเคโอเค
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยไง
เดี๋ยวไม่เอา
มึงตาเหลือกตาเหลือกไง
ใช่
เยี่ยจะหลอก
มึงตาเหลือกหน่อยดิมึงไม่เหมือนน่ะ
ใช่ใช่โอเค
เออมึงไม่เหมือนมึงเอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกตาใจกัน
อ่ะ
บริจาร
มึงทำตาเหลือกอ่ะมึงอ่ะ
เลิกเลิกโอเค
เลือกเลือกเลือกเออ
เออ อ่ะอ่ะ
เออโอเค
เออ
มึงทำ
จะพูดแบบคนสิถามเขาเอง
อ่ะอ่ะไง
เลือกอืมสวยไหมเนี่ยเขาสวย
เฮ้ยตาไม่ค่อยเหลือกเลยวะ
ใครคนนี้สวยไหม
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
เออ
นครปฐมนครปฐมครับโอเค
เอาบ้านไหนบ้านไหน
อ่างทอง
มึงมึงจะพูดเหมือนเขาอ่างทองอ่างทองบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
อ๋อ
ที่นี่ค่ะที่นี่โอเค
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ที่นี่ค่ะที่นี่
อ่างทองอ่างทอง
อ่ามึงมึงครับมึงนั่งมึงนั่งลงนี่
เออ นั่งนั่งนั่งลง
คณิตศาสตร์ประสองอืม
อ่า
นั่งลงนั่งลง
มึงฟังเดี๋ยวกูถามเขาเสร็จแล้วกูก็ถามมึง
โอเคโอเค
แล้วมึงก็ต้องพูดเหมือนเขาโอเคไหม
โอเค โอเคค่ะโอเค
โอเคอ่ะ
yes
เออเออ
บ้านอยู่ไหน
ใช่ใช่บ้านโอเคโอเคที่นี่ค่ะที่นี่โอเค
บ้าน บ้านอยู่ไหน อ่ะบ้านอยู่ไหน มึงไม่ฟังเขาเมื่อกี้อะ เออ
โอเคแล้วคือชลบุรี
อ่า
เออ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ
อะชื่ออะไร
โอเค
มีชื่อ
ไม่มึงก็ต้องบอกชื่ออะไรไม่รู้ค่ะมึงต้องพูดเหมือนเขา
เอาว่าจริงก่อนอยู่นี่
มึงต้องทำเหมือนเขา
เออใช่ใช่ใช่เออใช่
คนไหนคนไหนคนไหน
อะ
เออเออ
ชื่อคนไหนคนไหน
ไม่มึงฟังกูพูด
นั่งลงดินั่งลง
โอเค
ถามชื่อคนนี้ก่อนนี่
มีผัวยังมีมีมีผัวยัง
ไม่มีก็ไม่มี
มีแฟนด้วยไหม
มีผัวยัง
ไม่มีไม่มี เออ
ยังไม่มี
มึงก็บอกไม่มีไม่มีเหมือนเขาดิ
เออ
เอาต่อเลย
อะ
เออเออ
อืมเรารู้อยู่
กินกินเขายัง
กินแล้วกินแล้ว
อะกินเขายัง
กินแล้วโอเค
กินแล้วโอเค
เออมึงต้องแบบแบบเขาเนี่ย
โอเคโอเคนะโอเค
เออ
ชื่อจริงชื่ออะไร
ไอ้คนนะ
ชื่ออะไรไม่รู้
อะชื่อจริงชื่ออะไร
โอเค
สมจิต
มึงก็บอกชื่ออะไรไม่รู้ไง
แบบไม่
ไม่รู้คิดมาดิตอนนี้
โอ้ย โอ้ย
เขารู้รู้อยู่
มึงไม่
พูดตาม
มึงมึงต้อง
บ้านอยู่นนทบุรี
เขา
พูดตามแล้ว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 อะไร
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งก่อนปะเอาคนใหม่มา
เออหนิงนั่งลงก่อน
ไม่มึงนั่งลง
เออ
เออ
ทีเนี้ยมึงพูดว่ากูทำกูบังเอกเลย
พูดตามเขาเอาไง
กอกเสร็จมัน
ใช่ใช่รอรอ
เออ
บอกเขาชื่อ
รอรอ
มันไม่
เออ
นะ
รอมากรอมากเลย
บอกไหมว่าเออ
อะเอามึงฟังมึงฟัง
นะรอ รอรอ
เอาใหม่นะ
อะไรหรอ
รอ
อะไรอะไร
รอ
เออ
โอ้
ไม่เกิน
มึงก็พูดเหมือนเขาไง
เล็ก รอใคร
นั่งลง
โอเค
พูดพูดตามเขา
ชื่อต่อไป
โอเครอกว่ารอกว่าเออ
อะ
หน้าตาดีกว่า
รอกว่ารอกว่าเยอะโอเค
มี มึงฟัง
เออเออ
โอเค
เราบอก
มึง
ว่าไงครับ
อะไรดี
คอยฟังพี่เขาพูด
โอเคว่าไง
ก็อย่าพูดนะ
มีพี่น้องกี่คน
ไม่มีค่ะไม่มี
มีพี่น้องกี่คน
ยังไม่มีเขาบอก
มึงก็พูดเหมือนเขาไง
เออเออ
ใช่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 โอเคโอ้ใช่
มึงดูหน้า มึงดูตาเขาด้วย มึงดูตาเขาด้วย เออมึงพูดเออ
ใช่
เออเออ
ใช่ใช่ใช่โอเค
เออ
ผมฟังอยู่
นอนหลับไหม
ได้ดังแล้ว
นอนหลับไหม
ดังแล้วดัง
เร็ว
เออ
เอออย่างนี้แหละเออ
มึงก็แบบนี้เออ
เก่งมาก
ดักแล้วดักดอกโอเครอ
อะเออ
มีเพื่อนกี่คน
ไม่ได้หลายคน
มีเพื่อนกี่คน
ยังไม่ค่อยดีเลย
เออ เออ
เออ
กูจะฝึกนะมาจูนก่อนดูให้
มวยอะ
เอาเจอกัน
ตังค์
โอเคโอเคโอเคโ
เออ
อะพูดเขา
อเค
yes แต่ของ
เขาโอเคมึงจะเย็ดยังไง
รับทราบแล้วเปลี่ยนไหม
อ๋อ
เออโอเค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 โอ
ทำงาน ทำงานไหมเออ
มีความสุขไหมมีความสุขไหม
เคนะ มีมีความสุขมีความสุขโอเค
ซิกเลย
มีความสุขไหม
เออเออ
สบายดี
อันนี้ก็ทำทำ
มึงคุยอะไรเนี่ย
ยัดโนหกไหม เออ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ยัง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 อืม
พูดตามหนิงเขานะหนิงเขาพูดยังไงอะเออสื่ออย่างนั้นอะ
โอเคโอเค โอเคค่ะโอเค
ยัดโนไหม
อืม
เออ
ธรรมดา
เออเออเออ
เขาจะบอก
มามา
อันนี้คุณคุณตามภาษาก่อนปุ๊บ
เออเออ
เนี่ย
เด็กให้เองเดี๋ยวนั้นออกให้
ป้อนเดี๋ยวป้อนมะม่วง
โอเค
กินได้กินได้ป้อนให้
เราดีเราดีเราก็เอาไป
อะไรป้อนป้อน
ลองเขานี่เด้อทางนี้เออ
เอาหยิบมา หยิบมาอะอาปาก
นี่กินเดี๋ยวไปซื้อฮอนไว้
กินเลยเปรี้ยวจิ๊บเลย
อร่อย
เป็นเล่นแล้ว
อร่อย
อะอันนี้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 ป้อนมั่งอาปากกูรักมึงไงกูต้องป้อนมึงไง
อะไร
อร่อยไหม
เอาไม่ได้ไม่
อะไร
อร่อยว่าหนิง
เออป้อน
การจะปัว
ชอบเว้ย
อาอาปากไม่ต้องจับ เออเดี๋ยว เออโอ้ยโอ้โหย
เดี๋ยวเช็ดเอง
มึงสกปรกนี่ อร่อย
ใครอยากกิน
อร่อย อร่อยไหม
น้ำลายไหล
อะไร
เออ อืม
เดี๋ยวเยอะแรงมันไม่แล้วอืม
อืม
อันแบบ
น้ำลายไหล
ลุงลุงเผื่อเข้ามา
อืมอืม
อามกินมั้ยน่ะไงอะ
แบบที่ลุงเจดี
กินไม่ใช่เหรอหนูชอบไหมเนี่ย
อะไร
ไม่ค่อยไปหาแล้วลุง
อร่อยไหม
ไปเร็วไปเร็ว
อร่อยไหมหนิงอร่อยไหม
เอเสีย
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อย
อร่อยไหม อร่อยไหม
แซ่บเอาบอกแซ่บ
แล้วมึงพูดอะอร่อยไหม
กินหมดเลยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ
อะไรดี ดีมากเลย no
อืมรสนะ เดี๋ยวไปเถอะ
โน่ไปถึงเลขห้าเลยหนึ่งนาทีปุ๊บ
อืมมีคน
โน่
อืมอร่อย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 
มา ง่วงง่วง
ช็อกโกแลตสามหกสิบเอ็ดปุ๊บ
ง่วง
ใครยังไม่กินเออ
อ้าว
พูดชัดเอาเดินมามั่งอืมป้าลง
นางกลัวดินี่
ง่วง
คุณนุ
ง่วงอร่อย
อืมอืม
อย่าเพิ่งได้ยินสาวยังอย่าพึ่ง คนนี้ผ่านได้ยัง
ลองกิน
โอ้
มัน
อืม
อยากขอบคุณ
เปรี้ยว
เอาอ้ำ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 
ลองกินอร่อย
ลองกินดูก่อนนะ
เปรี้ยว
เผื่อเขาอะลุง
เออเสกมะม่วงปลุกเสก
ลองลอง ลอง
มันเปรี้ยวอ่ะ
เก็บเก็บ
ลองกินก่อน
เออ
ลองกินก่อน
เออ กินมั่ง
ใส่ละยี่สิบบาทอะโอ้ย
เออ
เดี๋ยวพ่อสวนจะเอาออกตัวนั้นออกสามสามห้าแล้วสูงเอาลงอันสามสิบสอง
อร่อย ดีไหม เคี้ยว พยายามเคี้ยวให้ลิ้นแข็งเออ
เขาบอก แซ่บหลายเด้อ
อะไรนะ
แซ่บแซ่บหลายเด้อตัดออกสามสอง
มึงเช็ดด้วย
รู้เรื่องไอ้เสร็จธุระก่อนอืม
อะไรแซ่บไหม
เดี๋ยววางให้กันกิน
อร่อย อร่อย อร่อย
หก
มึงไม่ไม่ต้องร้องเพลง
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก
เออมีอะไรให้ลืมบอก
ค็อกเทลอะ
อืม
แลกเกอร์
อืมอืม
อืม
เตอร์ปีเตอร์ห้าสิบเอ็ด
อะไร อืม
อยู่ใกล้กันนะ
อืม
แล้วโอ้ย
ยี่สิบนายยังไม่ได้เดี๋ยวขอให้ก่อน
ยายเอาตะเกียบไหมกินน้ำลาย.
นะเออเออ